สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับปากเก่งหลังเกมนะครับ เมื่อคืนนะครับมีฟุตบอล คู่พรีเมียร์ลีกนะครับสองคู่นะครับที่มีประเด็นที่ต้องมานั่งคุยกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นมีรีวิวในส่วนของคู่นี้ไปนะครับ คู่แรกครับเป็นการแข่งขันพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเล่นในอัปตันพาร์คนะครับอัปตันพาร์คหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมสนามเหย้าของเขานะครับ เจอต้อนรับการมาเยือนกับทีม อสูรแดงแห่ง เกาะอังกฤษก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เมื่อคืนสกอร์เป็นทางเวสต์แฮมชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เวสต์แฮมได้ประตูขึ้นนำนะครับจากการยิงของซัมเมอร์วิล นะครับในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมก็ ผลัดกันรุกผลัดกันรับไปหลายจังหวะ แล้วก็มีจังหวะแรกนะครับในช่วงของต้นครึ่งแรกเนี่ยช่วงช่วงกลางๆครึ่งแรกเนี่ยที่เป็นมาเตโอดาโลนะครับหลุดเข้าไปนะครับดอก บอล lob จังหวะสุดท้ายผ่านลูคัสฟาเบียนสกี้แต่จังหวะยิงเนี่ยประตูโล่งๆยิงออกนะครับนั่นก็ส่งผลให้ทำให้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถทำประตูขึ้นนำทีมเวสต์แฮมในช่วงต้นครึ่งแรกได้นะครับก็เลยเสมอกันไปในสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ในส่วนครึ่งแรก พอกลับมาเล่นครึ่งหลังครับทางเวสต์แฮมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสามตัวเลยนะครับเอาซัมเมอร์วิลลงมาเอา ซูฟาวลงมานะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแนวการเล่นเลยในเรื่องของการการทำเกมก็คือต้องการที่จะชนะในบ้านมี passion ในเรื่องความต้องการชนะมากเลยนะฮะเปลี่ยนสามตัวลงมาแล้วก็เป็นผลเลยครับ เวสต์แฮมได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่บอลขึ้นทางกลับขวาครับแล้วก็เป็นซัมเมอร์วิลครับตัวใหม่ตัวปีกด้านข้างซ้ายที่เปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งหลังครับยิงประตูขึ้นนำให้กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด ทางแมนยูก็ทำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกมรุกบ้างครับด้วยการแก้เกมเอาบูโน่ฟรานอ่าไม่ได้บูโน่ฟรานโทษทีเอาเป็นอ่า เอริกเซนออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเอาอามัดอามัดเยโร่ลงไปแล้วก็เปลี่ยนกองหน้าออกนะครับฮอยลุนออกรัสมุสฮอยลุนออกเอาเป็นเซ็กเซ่ลงไปนะครับก็แก้เกมได้ในระดับนี้แล้วก็เป็นผลให้ครับในส่วนของการยิงประตูเสมอโดยต้นตอมาจากการเปิดแล้วก็การมงที่เหมือนกับจะมงออกของเซ็กเซ่นะครับแต่กลายเป็น คาเซมิโร่นะครับมงลูกจากการมงออกข้างๆของเซ็กเซ่เป็นประตูตีเสมอกับแมนยูไนเต็ดไปเกมทำท่าว่าจะเสมอครับ เหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้วฮะในส่วนของเกมคู่นี้อาจจะแบ่งแต้มกันในสนามของทางถิ่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ มีดราม่าหลังเกม ผมว่าเรื่องนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องที่พูดกันอีกนานในในในส่วนของทีมในส่วนของสาวกอสูรแดงผีแดงนะครับซึ่ง ในส่วนตัวผมเองผมไม่ใช่เด็กผีผมนอนดูผมก็มองว่ายังไงมันก็ไม่ควรเป็นจุดโทษ นะครับจากจังหวะที่มาไทเดลิกนะครับได้ใบเหลืองหนึ่งแรกเหลืองแรกจากการไปฟาวล์ซัมเมอร์วิลแล้ว นะครับนอกกรอบแล้วหลังจากจังหวะนั้นครับเป็นจังหวะที่มีปัญหาก็คือจังหวะที่ เดนนี่อิงอ่าเดนนี่อิงลงมาแทนอันโตนิโอนะครับอีกหนึ่งตัวที่ผมลืมบอกไปของทางเวสต์แฮมมีเดนนี่อิงมีคูซูฟาวแล้วก็มีซัมเมอร์วิลเดนนี่อิงเนี่ยได้บอลในจังหวะที่ไม่ได้ได้บอลครับเป็นจังหวะที่บอลชุลมุนกันหน้าประตูจากการจากการที่ลูกโยนเข้ามานะครับทีนี้เดนนี่อิงเนี่ยวิ่งเข้าไปในจังหวะที่ทางมาไทส์เดลิกอยู่ในเขตโทษกับนักเตะเวสต์แฮมอีกหนึ่งตัวซึ่งกำลังจะปั๊มแบแย่งบอลกันแต่มาไทส์เดลิกเนี่ยออกอากับกิริยาชัดเจนว่าไม่ไม่ฟาวก็คือว่า ออกออกอาการในเรื่องของท่าทางยกแขนขึ้นลอยนะครับขาก็ไม่ได้ชักไม่ได้เตะไม่มีส่วนไหนที่ดูแล้วน่าจะเป็นการฟาวซึ่งถ้ามองว่าในเรื่องของการกีดขวางการเล่นจังหวะนั้นในส่วนของแดเนียลอิงก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถเล่นและทำประตูได้เพราะว่ามีนักเตะเวสต์แฮมอีกหนึ่งคนบังอยู่ นะครับอันนี้เราพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับในเรื่องกติกาในเรื่องของความน่าจะเป็นในเรื่องของความว่าเป็นจุดโทษสมควรหรือไม่สมควรอะไรก็ตามทีซึ่งทางห้อง วี อาร์ นะครับแล้วก็เป็นประเด็นกับทางเด็กหงเลยก็คือว่าไมเคิลโอลิเวอร์เป็นคนดู วี อาร์ นะครับเด็กผีก็เลยกดกันใหญ่เลยนะครับว่าไมเคิลโอลิเวอร์พูลจัดงานให้อีกแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คงไม่เกี่ยวเพราะว่าตำแหน่งแต้มของทางแมนยูเนี่ยมันอยู่อันดับสิบเอ็ดมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทางลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของการมุมมองของกรรมการห้อง วี อาร์ เนี่ยอาจจะมีอะไรที่มันค้านสายตาคนดูหรือว่าแฟนบอลผีไปเยอะเหมือนกันไม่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 แต่แฟนบอลผีหรอกแฟนบอลทั่วไปดูก็ดูแล้วมันไม่รุนแรงพอที่จะเป็นจุดโทษนะครับซึ่งโอเคแหละมีการติงมาในสนามให้กรรมการกลางไปดู วี อาร์ ซะแล้วก็อธิบายเหตุและผลในเรื่องการ ฟาวจุดนี้โมเมนต์จุดนี้ว่าควรจะเป็นจุดโทษเพราะอะไรยังไงซึ่งมันก็โน้มน้าวให้กรรมการในสนามนะครับเป่าให้จุดโทษกับทางเวสต์แฮมแล้วก็เป็นจาเรตโบเว่นครับยิงลูกจุดโทษนี้เข้าไปเป็นประตูชัยให้กับทางเวสต์แฮมชนะในส่วนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างกังขาผมใช้คำนี้นะอย่างกังขาไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งส่งผลให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เด็กเด็กผีทุกคนนะครับ อารมณ์ก็เหมือนเมื่อเช้าเพื่อนผมมีคนหนึ่งเขาเฟซเขาโพสเฟซนะฮะโพสเฟซได้สนุกสนุกก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์ด้วยในเรื่องของการที่ว่าทำให้เด็กของทุกคนไอเด็กผีทุกคนรู้สึกเป็นสิบสี่อีกครั้งเพราะตอนนี้เขาตกไปอยู่อันดับสิบสี่ของตารางแล้วนะครับในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับจบไปในช่วงของ คู่ต้น หัวค่ำหัวค่ำนะครับก็เป็นในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะอาแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็หล่นไปอันดับสิบสี่ของตารางทำให้เวสต์แฮมมีอีกสามแต้มจากการชนะนัดนี้เข้ามา ทีนี้มาดูคู่ดึกกันครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำอาทิตย์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับด้วย ความพร้อมของทีมก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละขาดแค่อลิสันเบเกอร์ไปอะไรไปนะครับ line-up ที่ส่งไปยืนเนี่ยก็จัดชุดใหญ่เลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจาก ที่รีวิวไว้ช่วงกลางวัน ที่จะใช้เป็นโคดี้กักโปทีแรกเปลี่ยนเป็นหลุยส์ดิอาซลงก่อนนะครับไปยืนตำแหน่งเดียวกับ ฝั่งเดียวกับบุกโยซาก้าแล้วก็โทมัสปาเตที่เป็นกองหลังนะครับฝั่งซ้ายฝั่งนี้เนี่ยของทางลิเวอร์พูลก็จะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันที่จะรับการบุกของทางอาร์เซนอลโดยบุกโยซาก้า เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลก็ เริ่มเซตเกมสู้นะครับเริ่มเซตเกมเริ่มเริ่มออกบอลเริ่มทำเกม โต้ไปโต้มาทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมกับ สองอสูรแดงแห่งสวนภูเขาวิเคราะห์กันเมื่อวานนะคือต่างคนต่างที่จะทุบกันเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมเข้าใจวิเคราะห์คือว่าทั้งสองทีมวันนี้ แมตช์เมื่อคืนเนี้ยไม่มีใครอยากที่จะเสมอ นะครับเพราะว่าถ้าเสมอปั๊บแต้มมีผลกับทีมคู่แข่งอีกหลายทีมแพ้ปั๊บเนี่ย อาร์เซนอลหล่นที่ห้า ลิเวอร์พูลหล่นไปที่สองที่สามแน่นอน นะครับซึ่งมันมีผลกับคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยผลเสมอไม่เป็นการไม่เป็นผลดีสำหรับทั้งสองทีมแต่เป็นผลดีสำหรับหลายๆทีมนะครับใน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 ถ้วยหัวตารางเพราะก่อนแข่งเนี่ยแมนซิตี้เขาขึ้นไปอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับมีอ่ายี่สิบสองแต้มนะครับ เป็นจ่าฝูงไปแล้วนะครับก็เป็นความกดดันของทางลิเวอร์พูลแล้วก็แล้วก็อาร์เซนอลด้วยซึ่งเริ่มเกมมาเพียงได้แค่ไม่ถึงสิบนาทีครับนาทีที่แปดครับบุกโยซาก้าครับใช้ความเร็ว speed ซึ่งตอนแรกทำท่าว่าจะไม่ได้ลงด้วยซ้ำไปนะในส่วนของบุกโยซาก้าเนี่ยความฟิตอาจจะไม่พร้อมด้วยซ้ำตอนให้ข่าวมาช่วงกลางวันนะครับแต่ก็สามารถลงมาได้แล้วก็มาทำประตูประตูนำ หนึ่งศูนย์ ให้กับทางอาร์เซนอลในจังหวะที่โต้กลับเลยฮะแทงของเบนไวท์ครับแทงขึ้นมาบุกโยซาก้าหนีการประกบของทาง แอนดรูโรเบอร์สันนะครับหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงแสกหน้าเควินเคเลเฮอร์เข้าไปเป็นประตูขึ้นนำให้กับทาง เดอะกันเนอร์ส หนึ่งศูนย์ ในช่วงไม่ถึงสิบนาที นะครับจากนั้นลิเวอร์พูลก็ทำเกมสู้นะครับทำเกม เซตเกมที่จะทำประตูคืนแล้วก็มาได้ผลในนาทีที่สิบเจ็ดของการแข่งขันนะครับโดยลูกเตะมุมนะครับเปิดเข้าไปแล้วเป็นเวอร์จิลฟันไดนะครับเดอะมองมงประตูตีเสมอให้กับทาง ลิเวอร์พูลเป็นประตูขึ้นเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งแรกก็ทั้งสองทีมก็ vary กันไป vary กันมาในเรื่องของการเซตเกมบุกนะครับทุบกันไปทุบกันมานะครับมีจังหวะจังหวะทั้งสองทีมนะครับในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยจะชัดกว่านะครับในรูปแบบการ ทำเกมรุกแล้วก็ทำเกมบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งลิเวอร์พูลหรือหน้าลายของของทางลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่าในในเรื่องของ pattern การทำการทำการทำเกมรุกนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของ set play ถือว่าเป็นจุดอันตรายของทางทางอาร์เซนอลขึ้นมาโดยถนัดตาแล้วจากจังหวะเห็นผมเห็น set play ของอาร์เซนอลเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีจังหวะ set play บริเวณหน้าลายของทางลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยแนวกำแพงเนี่ยจะตั้งแนวเท่าไหร่ปั๊บจะมีนักเตะอาร์เซนอลประมาณสี่คนนะครับยืนล้ำแนวกำแพงไปก่อน แล้วพอเสียงหวีดปาปั๊บเขาจะเดินถอยหลังเข้ามาในลายเพื่อที่จะสร้างในเรื่องของมุมเรื่องเรื่องของอ่าตำแหน่งพื้นที่ในการที่จะเล่นสังเกตได้เลยครับลูกแรกที่ดีแคไลท์เปิดแล้วจะไม่เป็นประตูยืนแบบนี้ลูกที่สองที่ดีแคไลท์เปิดในนาทีที่สี่สิบสองแล้วก็ยืนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เป็นโมริโน่มงประตูขึ้นนำให้กับทางอาร์เซนอลก็เป็นจังหวะแบบเดียวกันเลยไปดูได้เลยฮะเหมือนกันเลยก๊อปปี้ในส่วนของจังหวะการยืนอ่า line up การยืนของตัวแผง แผงทำประตูของทางอาร์เซนอลนะครับกับแนวรับของทางลิเวอร์พูลที่เป็นยืนแนวรับจะยืนเหลื่อมกันเลยฮะ โดยทางอาร์เซนอลเนี่ยยืนยืนยืนเหลื่อมรับหน้าก่อนในจังหวะที่จะให้นกหวีดสังเกตได้ไปดูได้เลยครับอันนี้ผมสังเกตเห็นแล้วก็เป็นเป็นเป็น trick ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแนวทางการเล่นที่น่าสนใจที่น่าจะเอามาใช้ในฟุตบอลไทยหรือฟุตบอลทีมชาติไทยเรานะครับแท็กติกนี้ดีเลยเพราะว่าเราไปยืนตรงนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างระหว่างแนวรับของคู่แข่ง พอก่อนเสียงนกหวีดดังปั๊บเนี่ยกรรมการจะเป่าปุ๊บเนี่ยนักเตะจะต้องรู้อันนี้เหมือนกับจะเป็นทางทางโค้ชมีการเตรียมมีการคุยกับทางนักเตะว่าจะให้สัญญาณจะเปิดปุ๊บพอนักเตะให้สัญญาณ คนที่จะเปิดบอลปั๊บเนี่ยกรรมการจะเป่านกหวีดนักเตะจะต้องย้อนกลับเข้ามาในไลน์เพื่อไม่ให้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่จะเกิดการทำประตูซึ่งถือว่าเป็นเป็นเคสที่น่าสนใจแล้วก็น่าน่าน่าเอามาวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาเลียนแบบนะครับในส่วนของการทำประตูของทางอาร์เซนอลหลายๆครั้งครับช่วงนี้ทางอาร์เซนอลเนี่ยทำประตูจากลูก set piece เยอะนี่คือหนึ่งใน trick นะครับจำมาใช้จำมาเรียนรู้ก็ไม่เสียหลายนะครับเพราะว่าระดับอาชีพทำและได้ประตูได้เกิดผล นะครับซึ่งก็เป็นสกอร์ขึ้นนำให้กับทางอาร์เซนอลในช่วงครึ่งแรกสองประตูต่อหนึ่งนะครับจบเกมครึ่งแรกอาร์เซนอลนำลิเวอร์ สองหนึ่ง เริ่มครึ่งหลังครับทั้งสองทีมก็พยายามจะทำประตูเพิ่มขึ้นในส่วนอาร์เซนอลก็จะทำประตู สามหนึ่ง เพื่อที่จะปิดเกมนี้ให้ได้ส่วนลิเวอร์พูลก็พยายามเซตเกมสู้เพื่อที่จะทำประตู สองสอง เพื่อตีเสมอก่อนนะครับแล้วก็ในช่วงของ กลางๆครึ่งหลังก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับเอา ลุยดิอาสอาอา เอาอลิซิกแมคลิสเตอร์นะครับในส่วนลิเวอร์พูลออกนะครับเอา โดมินิกโซโบสไลลงไปแล้วก็เอาลุยดิอาสออกเอาโคดี้คักโปลงไปนะครับไปเสริมความคมเกมลึกเพราะว่าทั้งสองทั้งสองคนเนี่ย วันนี้เล่นในในในส่วนของเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่มันหวือหวาแล้วก็สร้าง วิธีการเล่นที่น่ากลัวให้กับทางลิเวอร์พูลได้เลย นะครับก็เลยเปลี่ยนออกอันนี้สล็อตเปลี่ยนออกในช่วงกลางครึ่งหลังแล้วก็ พอผ่านไปนาทีที่เกือบแปดสิบครับจากลูกเปิดยาวมาของทางฝั่ง back four ของลิเวอร์พูลมาให้กับทางนุนนุน ดาวิดนุนเยสดาวิดนุนเยสฉีกการวิ่งของลายตัวเองจากตำแหน่งเป็นตัวกองหน้าตัวกลางฉีกไปทางขวาแล้วโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยเหมือนกับประสบการณ์เลยฮะฉีกลายตัวเองจากฝั่งขวาเข้าไปในทำให้เกิดเปิดพื้นที่ว่างและเกิดการสับสนของตำแหน่งแนวรับของทางอาร์เซนอลซึ่งเกิดการสับสนกันเพราะมีการสลับลายกันณบัด now ในช่วงนั้นนะครับทำให้ดาวิดนุนเยสมีโอกาสในการ cut บอล cut in เข้ามาในในช่วงของตัง จังหวะที่ได้บอลจากกองหลังแล้วก็ให้กับลุยโมฮาเหม็ดซาลาห์แปกลางประตูด้วยเท้าซ้ายเข้าไปเป็นประตูที่เสมอกับทางลิเวอร์พูลอย่างสวยงามนะครับเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในส่วนของทางลิเวอร์พูลซึ่งเกมเมื่อคืนนี้ต้องถือว่าเป็นเกมระดับห้าดาวเลยประตู ทีมผลเสมอก็เป็นผลเสมอที่ยุติธรรมสำหรับทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าดีทั้งคู่นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมก็มีจังหวะที่เสียวๆของทางลิเวอร์พูลแล้วก็ทางอาร์เซนอลด้วยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันเพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้นได้หลังจากการต่อเวลาไปทดลองบาดเจ็บไปอีกอ่าสิบสองนาที นะครับก็ก็เป็นสกอร์ สองสอง ทำให้ทั้งสองทีมได้แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มจากทีมของเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของเกมการแข่งขันเมื่อวานทั้งสองคู่คู่ดราม่าแมนยูเวสต์แฮมแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับมาดูกันต่อครับว่าหลังจากนี้ คะแนนของตารางพรีเมียร์ลีกจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่องของฟุตบอลไทยด้วยนะครับเมื่อคืนฟุตบอลไทยสนุกนะ ยู สิบเจ็ด ถ้าใครได้ดูก่อนคู่แมนยูเนี่ยโอ้โหสนุกเพราะว่าอินเดียเนี่ยขึ้นนำเราสองครั้งสองคราวนะครับแล้วเด็กเราชุดนี้ในใจสู้มากนะฮะฟอร์มเข้าตามากเลยโดยเฉพาะไอ้น้องๆเบอร์หกนะครับโอ้โหไอ้ไอ้นามสกุลบุษบาเนี่ยออกบอลประตูตีเสมอให้กับชัยวัฒน์เงินมายิงแล้วก็การ cross บอลการคุม dynamic เกมคุมจังหวะเกมการเล่นเป็นกลุ่มการออกบอลให้เพื่อนการสร้างสรรค์เกมรุกการดึงเกมช้าเกมเร็วจังหวะการเล่น timing นี่ดีแบบมันเกินเด็กสิบหก นะครับเด็กคนนี้นี่ถ้าไม่เจ็บนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก่อนตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องในอนาคตของทีมชาติไทยเลยนะครับ น้องมีความ มีความเป็นกองกลางที่ผมมองว่าเป็นกองกลางคลาสสิกยุคสมัยคาร์ลอสดุงก้าหรือเป็นพวกกองกลางยุคยุคเก้าสิบที่เป็นมีความจัดจ้านมีความ มีความสร้างสรรค์เกมมากกว่าสร้างสรรค์เกมด้วยตัวเองให้ตัวเองไปอยู่ในเกมสร้างสรรค์เกมให้ทุกคนไปอยู่ในเกมกองกลางแบบนี้ หายากครับนับจากนับจากหมดยุคตะวันศรีปานมานับจากหมดยุคพี่อ่าบางซุปอนุรักษ์ศรีเกิดไป ไม่ค่อยมีแล้วครับน้อยมากน้อยมากน้อยมากเลยที่จะมีกองกลางที่ออกบอล ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มี ประสิทธิภาพในการทำเกมรุกหรือก็ดึงจังหวะเกมรับหรือจังหวะที่จะต้องเบรกเกมหรืออะไรเนี่ยน้องตัดสินใจได้ เกินอายุไปแล้วนะครับน่าติดตามและก็น่าสนใจครับสำหรับ ยู สิบเจ็ด ตอนนี้เข้ารอบไปแล้วนะครับชนะสามนัดรวดนะครับชนะหักด่านอินเดียไปซึ่งผมมองอินเดียเนี่ยไปเช็คดีๆนะแม่งเป็นเด็กโข่งหรือเปล่า นะครับดูแล้วแม่งแก่กว่าเด็กไทยเราเยอะเลยสิบเจ็ดหาอะไรนั่งไปอย่างนั้นต้องไปตรวจมวลกระดูกดูดีๆนะครับผมมองนะเพราะเด็กเราเนี่ยอย่างไอ้ปรเมศไอ้ปรไอ้ปรเมศละอองดีหรือไอ้ชาววัฒน์มาเนี่ยไอ้ชาววัฒน์มาเนี่ยอายุยังไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับน้องๆหลายคนมีอนาคตแล้วก็มีดี มีดีกรีเลยนะครับแล้วก็น่าน่าติดตามน่าให้กำลังใจน้องๆนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นในเรื่องของบทสรุปของเมื่อวานทั้งหมดนะครับทั้งในเรื่องบอลไทยอ่าบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็บอลไทย ยู สิบเจ็ด เสริมให้ไปด้วยนะครับก็ไว้ไว้พูดคุยกันอีกทีครับกับคอนเทนต์ Koner Channel นะครับปากเก่งหลังเกมแล้วก็ปากเก่งก่อนเกมก็เดือดทองคำพูดตาพูดจากันตามภาษากระเดือดทองคำครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด่าทอแล้วก็แนะนำติติงกันมาได้ครับ เราจะทำคอนเทนต์ให้มันสนุกสนานแล้วก็จะทำให้มัน กระชับฉับไวแล้วก็ตรงตามความต้องการของเพื่อนๆทุกคนนะครับอยากได้แบบไหนอยากได้อะไรยังไงหรืออยากจะให้ผมไปนั่ง วิเคราะห์วิจารณ์กับท่าน แจ้งมาดีมาอ่าแจ้งมาแล้วก็บอกมาครับยินดีที่จะเข้าไปนั่งคุยนั่งหา โมเมนต์แล้วก็ในเรื่องของคอนเทนต์ในเรื่องของแรงบันดาลใจในเรื่องของการทำคลิปทำอะไรต่างๆกับเพื่อนๆพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก็พอแค่นี้ครับจนกว่าจะได้พบกันใหม่นะครับ Tomorrow okay today goodbye ดับร้อนถอนพิษคิดทำแต่สิ่งดีๆแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ